สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์โพสต์นะคะใน Facebook เนาะจะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะคะ เว็บไซต์ที่เราใช้ในวันนี้ก็คือ ปั๊มไลค์ฟรี.com นั่นเอง วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์นะคะ ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วเนาะเมื่อเข้ามาแล้วก็ให้ทุกคนนะคะมาสมัครสมาชิกกันได้เลย ขั้นตอนการสมัครสมาชิกได้ก็มี ประมาณนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อผู้ใช้นะคะ อีเมล รหัสผ่านนะคะ แล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะ เสร็จแล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยดีกว่าเนาะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้ได้เลยนะคะ และวันนี้เราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์โพสต์นะคะของ Facebook ก็เลือกไปที่ Facebook ได้เลย เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการหาเป็นเพิ่มยอดแชร์โพสต์ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็เลือกบริการต่อกันได้เลยนะ เมื่อเลือกครบทุกอย่างแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนกลับไปคัดลอกลิงก์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดแชร์โพสต์ได้เลย นำลิงก์มาวางและใส่จำนวนที่เราต้องการนะคะ เวลาเฉลี่ยของเราอยู่ประมาณนี้เลยนะคะ 12 นาทีค่าใช้จ่ายแค่ 7 บาทเองจากนั้นให้กดส่งกันได้เลยนะคะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมนะคะเลือกหมวดหมู่และบริการต่อกันได้เลย ต่อมาในส่วนของการเติมเงิน ช่องทางการเติมเงินมีให้เลือกแค่1ช่องทางใส่จำนวนเงินที่เราต้องการจะเติมเข้าสู่เว็บไซต์แล้วก็กดจ่ายกันได้เลยนะคะ มันก็จะขึ้นเป็น QR code มาให้แบบนี้สามารถที่จะสแกนจ่ายผ่านแอปธนาคารได้ทุกแอป เนาะ ต่อมานะคะในส่วนของประวัติการสั่งซื้อสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเอง ก็เข้ามาเช็คผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะคะ มีทั้งรหัสบัญชีลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณของบริการแล้วก็สถานะออเดอร์แจ้งให้ตรงนี้เลยเนาะ ต่อมาในส่วนของบริการนะคะ ก็มีให้เลือกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube TikTok IG หรือแพลตฟอร์มอื่นๆก็มีให้ด้วย ตรงนี้จะรวบรวมทั้ง rate ราคาคำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุด และก็คำอธิบายเพิ่มเติมไว้ให้ ต่อมานะคะ ในส่วนของการติดต่อแอดมินสำหรับใครที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องออเดอร์ล่าช้าการชำระเงินหรือปัญหาเรื่องอื่นๆเนาะสามารถที่จะเข้ามาแจ้งกันได้เลย ก็จะมีแอดมินคอยตอบ 24 ชั่วโมงหรือจะแจ้งผ่านช่องทาง LINE ได้เลยนะคะ เพียงแค่สแกน QR code นะคะ แล้วก็แอด LINE ได้เลย และช่องทางสุดท้ายของเราการแนะนำเพื่อนนะคะ ก็เพียงแค่คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเรา หากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการ ก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง 5% ขออภัยค่ะ ถึง 2% กันเลยจากขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาทนั่นเองเนาะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์นะคะ ปั๊มไลค์ฟรี.com ลองเข้ามาใช้งานลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยนะคะ เอาละค่ะ เราจะพาทุกคนกลับไปดูว่าตอนนี้ยอดแชร์เราเป็นอย่างไรบ้างนะ ตอนนี้นะคะยอดแชร์อยู่ที่ 5 แชร์นะคะขออนุญาตตรงนี้รอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะ จากยอดแชร์แค่ 5 แชร์เมื่อกี้เนาะเราก็ขยับขึ้นมาเป็น 106 แชร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจบริการดีๆแบบนี้นะ ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์แล้วเข้ามาใช้บริการตามกันได้เลยและสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ